พูดถึงเมนูนี้ไม่ได้ทำยากแบบที่คิดเลยนะทำง่ายมาก แล้วก็ถ้าเราไปซื้ออาจจะราคาสูง เพราะว่าเนื้อมันราคาสูงเนาะแต่ถ้าเราทำเองได้ดูตามเราแล้วก็ทำเองได้ ก็สามารถไปทำกินที่บ้านได้ง่ายๆ รับรองว่าฟิน แล้วเมนูเนี้ยเป็นเมนูที่ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครโดนเข้าไปเนี่ย ถึงสวรรค์แน่นอน สวัสดีครับ ผมคุณากรสอนอะไรหนึ่งครีเอทีฟประจำรายการต่อมรับรสวันนี้ผมจะมาทำเมนูที่ชื่อว่าข้าวผัดมันเนื้อ ผมจะใช้มีดอิโต้คู่ใจเล่มนี้ในการทำทุกเมนูนะ ไม่ต้องตกใจ เริ่มต้นจากการหั่นหอมนะครับ ผมจะ หั่น ให้เป็นเฉียงๆนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าผมชอบหั่นเฉียงเพราะว่ารู้สึกว่าเฉียงมันสวยกว่า ตัวรากมันจะมีให้สีขาวนะ ถ้าเกิดเรามาผสมกันมันจะสวย ก็คือใช้ระหว่างตัวรากกับตัว ต้นมันที่เป็นสีเขียว ต่อมาเราจะใช้กระเทียมจีน เพราะว่ากระเทียมจีนเราจะมาทอดให้กรอบแล้วให้มันหอม เพื่อเอาไว้โรยหน้าข้าวเนื้อ กระเทียมจีนอ่ะมันจะมีความฉุนน้อยกว่ากระเทียมไทย อันเนี้ย เพราะว่าเราถึงเอามาใช้ทำเป็นทอดแล้วก็เหมือนว่ากิน เป็นเครื่องเคียงในในตัวผัดเนื้อของเรา ข้าวผัดมันเนื้อนี้ขาดกระเทียมเจียวไอ้กระเทียมทอดไปไม่ได้นะมันจะทำให้ เสริมรสทำให้อร่อยขึ้น เราอยากได้ หนาแค่ไหนก็แล้วแต่เรานะ แต่ว่าแนะนำก็คือไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไป เพราะว่าเวลากินจะได้มี texture ด้วยจะได้รสกระเทียมด้วย แล้วก็มีความกรอบด้วย ต่อไปเราก็ทำกระเทียมไทยเอาไว้ผัดตอนเจียวกับน้ำมัน เพื่อเพิ่มความหอมให้กับข้าว แล้วก็ ตัว ข้าวผัดมันเนื้อของเรา ผมไม่ชอบตำกระเทียมละเอียดมากเพราะว่ามันจะได้มี texture เวลาเคี้ยวด้วย ต่อมาผมก็จะทำเนื้อนะครับ เนื้อที่ผมใช้จะเป็นเนื้อสันนอก แล้วเป็นเนื้อไทยปกติซื้อตามเขียงได้เลยง่ายๆ แต่ก็บอกป้าเขาอย่าลืมสันนอกขอมันไปด้วย ที่ผมเลือกใช้สันนอกเพราะว่ามันมีมันเยอะ มันจะมีมันแทรกติดแล้วก็มีรสชาติที่เข้มข้น เมนูข้าวผัดมันเนื้อเนี่ยมันต้องใช้มันเพื่อมาเจียวให้ได้น้ำมัน แล้วก็เอามาเอามันนั้นมาผัดกับข้าวเพิ่มความหอม เคล็ดลับของมันก็คือตรงมันเนื้อแหละ อันนี้วันนี้ผมก็ได้มันเนื้อมา ผมก็จะหั่นให้มันชิ้น พอคำ พอเราไปเจียวจริงๆอ่ะมันจะเล็กลงอีก เพราะว่าไอ้มันเนี่ยพอเราไปเจียวจนกรอบ เราจะใช้มันเนี่ยในการ ไปผัดกับข้าวด้วย มันจะแบบ กินกับข้าวแล้วก็มี texture ของมันเนื้อด้วย ข้อควรระวังก็ต้องแยกให้ออกเนาะ ระหว่างว่ามันกับตัวเอ็น มันจะมีตัวเอ็นเป็นสีขาวเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเหนียว มันไม่ใช่มันนะ ต่อมาก็เป็นเนื้อสันนอกนี่ซื้อมาดูรู้เลยแบบนี่มาจากเขียงเลยเห็นไหมสภาพแบบนี้เลย แต่ว่าเราก็มาเลาะเอาก็ไม่ยาก เราเห็นไอ้ขาวๆเราก็ออกไป ตัวขาวๆนี่มันก็จะมีทั้งเอ็นทั้งมัน ตัวเนื้อแดงเนี่ยไม่ต้องห่วงนะมันนุ่ม ต่อให้เป็นเนื้อไทยก็นุ่ม เพราะว่าเนื้อไทยตอนนี้เขามีการพัฒนาไปเยอะ ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่แบบเหนียว พยายามเลาะให้ โดนเนื้อแดงให้น้อยที่สุดนะ แต่ถ้าเกิดโดนก็นิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะเราทำเองกินเองอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าสวยๆได้ก็จะดี นี่เห็นไหมเริ่มสวยนะเห็นไหม แล้วต่อมาเราก็จะมาเริ่มหมักเนื้อนะครับ คือเนื้อเราได้ละ สวยเห็นไหม แรกมาสวยเลย ปึ๊บเสร็จเราไม่ได้หมักเนื้ออย่างเดียวเราต้องหมักมันเนื้อด้วย หมักก็ง่ายๆ เราใช้ดอกเกลือเกลือเกลือสมุทรเพราะว่าดอกเกลือมันจะมีความหวานในตัวเองนะแล้วคือดอกเกลือเนี่ยข้างล่างจะเป็นเกลือใช่ไหมแล้วก็จะเป็นน้ำแล้วแผ่นเกลือที่ลอยอยู่ข้างหน้าเขาเรียกว่าดอกเกลือ อันนี้แหละจะเป็นเกลือที่แบบเขาเรียกว่าเกลือน้ำแร่มันจะเป็นเกลือที่มีรสหวานตามธรรมชาติด้วยใส่ไปในมันด้วยเพื่อว่าให้มันมันมีรสชาติอ่ะตัวนี้มันจะเป็นสันนอกก็จริงแต่ว่าเนื่องด้วยมันเป็นวัวไทยเนาะแฟตในตัวมันจะน้อยก็เลยใส่เพิ่มน้ำมันคนถามเอ๊ะทำไมเราไม่ใส่พริกไทยหรอบอกพริกไทยเดี๋ยวไปใส่ตอนหลังนะเพราะว่าถ้าเกิดตอนย่างสเต็กเนี่ยแล้วเราใส่พริกไทยลงไปอ่ะพริกไทยมันจะไหม้เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไป ทำกระเทียมกรอบกันเราจะใช้ไฟอ่อนใส่น้ำมันเยอะหน่อยเพื่อความกรอบเออเราไม่ต้องรอจนน้ำมันร้อนนะเราใส่กระเทียมไปได้เลยเดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันเจียวกระเทียมหอมๆเนี่ยเอาไปเจียวเนื้ออีกที ใช้ความหอมจากกระเทียมแล้วก็มาบวกกับความหอมของมันเนื้อ เพื่อไปทำข้าวผัด โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะ ได้สีสวยแล้ว เอาน้ำมันออก เสร็จแล้วก็กระเทียมใส่นี่ให้มันโดนลมแผ่ๆนะ อย่าให้มันติดกัน สัมผัสได้ถึงความกรอบต่อไปเราก็จะใช้ น้ำมันกระเทียมเมื่อกี้นะครับ เอามา เจียวเนื้อ ไม่ต้องรอไม่ต้องรอจนน้ำมันร้อนนะใส่ไปได้เลยขั้นตอนนี้จะใช้เวลาหน่อย ก็คือเจียวไปเรื่อยๆจนมันกรอบจนน้ำมันของตัวมันเนื้อมันออกมาแล้วจนตัวเนื้อมันกรอบ เจียวไปเรื่อยครับของอร่อยต้องใจเย็นๆเห็นไหมเริ่มหอมมาแล้ว กลิ่นมันเนื้อ เนื้อเริ่มกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วสีสวยมากแล้วกลิ่นก็หอมมาก ตอนนี้มันเนื้อของเราก็เริ่มจะได้แล้วนะ สีสีนี่โคตรกรอบเลยพอได้ได้แล้วก็ปิดไฟ แล้วเราก็ เทน้ำมันที่เราได้ ต่อไปเราก็จะไปย่างเนื้อกันแล้วนะครับคือการย่างเนื้อเราจะใช้ไฟแรงนะในการย่าง เพราะว่าเราต้องการให้เนื้อข้างในอ่ะไม่สุกแล้วก็ข้างนอกกรอบ จะเป็นแบบมีเดียมเราก็จะใช้น้ำมันเจ้าเดิมน้ำมันที่ความอร่อยของเราก็คือเป็นน้ำมันที่มีรสกระเทียมแล้วก็มีมันเนื้ออยู่ข้างใน ใส่เข้าไปเล็กน้อยพอกระทะเราร้อนควันขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะไหม้นี่เราก็เอาเนื้อที่เราหมักไว้ ใส่เลย เสียงของความอร่อย ตอนนี้สีเนื้อของเราก็ดีแล้วนะ เริ่มหอมแล้ว มีความกรอบแล้ว ต่อไปเราก็จะใช้เนย อันนี้จะเป็นเนยจืดนะครับ เนยจืด แล้วก็เป็นเนยจืดที่หอม เอาเลือกยี่ห้อดีๆที่มันหอมหน่อยอ่ะ อ่า ใส่เนยลงไป เนยช่วยเพิ่มความหอมให้เนื้ออย่างมากนะครับ คือผมจะเอียงกระทะนิดนึง แล้วก็ปรับไฟเบาลงมา ไม่งั้นน่ะเนื้อ เอ่อ เนยของเราจะไหม้ ปรับไฟเบาลงมาเสร็จแล้วเราก็จะวักน้ำเนยอ่ะใส่ในตัว เนื้อเพื่อให้เนื้อความชุ่มฉ่ำของเนื้อเพิ่มมากขึ้น เคล็ดลับก็คือด้านแรกหนึ่งนาที แล้วต่อมาเราก็วักน้ำเนยใส่ แล้วก็เช็ค ดูประมาณสักสองนาทีก็ได้ครับ ไฟเบา เราก็จะได้เนื้อ ที่สวย อันนี้สูตรส่วนตัวนะ เท่านี้ก็ได้เนื้อย่างของเราแล้ว อันนี้เราก็จะพักเนื้อไว้ก่อน เดี๋ยวเราต่อไป เราก็จะไปทำข้าวผัดมันเนื้อกัน เราก็จะใช้ น้ำมันตัวเดิมของเรา น้ำมันเทพที่มีความหอมจากกระเทียม ความหอมจากมันเนื้อใส่ลงไป กระเทียมไทยที่เราตำไว้ตอนแรก เล็กน้อย สูตรของผมเนี่ยผมจะใส่ไข่ เพราะว่าถ้าเกิดจริงๆไม่ต้องใส่ไข่ก็ได้ ถ้าเป็นกระทะเทฟลอน ถ้าไม่ใช่กระทะเทฟลอนควรใส่ไข่ เพราะว่าไข่มันจะเป็นตัวเชื่อมทำให้ข้าวไม่ติดกับกระทะ ถ้าเป็นกระทะธรรมดาแล้วผัดกับข้าวเลยเนี่ย ข้าวมันจะติดกระทะ ผัดจนหอม อืมกลิ่นเริ่มมาแล้ว อ่ะกลับตอนนี้กระเทียมเริ่มหอมแล้ว ก็ใส่ไข่ลงไป ผมจะโชว์วิชาการตอกไข่ทีเดียว งงเลย พอไข่เริ่มยังไม่สุกอ่ะใส่ข้าวเลยนะ หัวใจของข้าวข้าวผัดคือไข่จะต้อง กับข้าวจะต้อง balance กันนะ เราก็จะมาปรุงรสข้าวผัดด้วยเกลือ ผงปรุงรสไก่ <laughs> ใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยอร่อยน้อย ผัดไปจนกว่าจะได้สีนะ มันจะมีสีเข้มๆมา ผัดจนกว่าจะขึ้นสี ก็เห็นการกระโดดกระทะของผมไปแล้วนะ <laughs> นะ อุ้ยข้าวสวยมากตอนนี้ข้าวน่ากินมาก คือข้าวผัดเนี่ยเราเราจะใช้ข้าวที่ค้างคืนนะ หรือว่าอย่างตอนนี้ก็ใช้ง่ายๆก็คือข้าวที่แบบข้าวสำเร็จอะที่ยังไม่ได้เวฟอะเอามาผัดได้เลย มันเนื้อเพื่อเพิ่มความกรอบ เพลงของเราใส่ไป โอเค ตอนนี้เราก็ผัดข้าวจนสีสวยแล้ว ต่อมาเราก็จะมาหั่นเนื้อสเต็กที่เราพักทิ้งไว้ ต้องพักเนื้อไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวเนื้อความร้อนน่ะเบาลงแล้วก็ตัวเนื้อจะคายน้ำออกมาแล้วก็ดูดความความอร่อย ตัวน้ำกลับเข้าไป เนื้อของเราจะเป็นแบบ สีชมพูมีเดียมแรแบบ ยอด หมายถึงว่าย่างกำลังดี ชิมก่อนชิ้นหนึ่ง อร่อยเราก็จะเอาเนื้อที่เราย่างได้นะ โปะบนข้าวด้านหนึ่ง เสร็จแล้วข้าวผัดมันเนื้อของเราโคตรน่ากินเลยครับ
แต่กับข้าวอร่อยมากเลยอะ
อืม
ขอกินคำหนึ่ง
เยอะมากเลยครับ ไปไปพี่